นี่หน้ากว้างเนาะ
เพราะว่า
บ่แม่นหน้าเม็ดพุ่นเด้นี่
อันสิบสอง
เอ่อหน้าเม็ดได้นี่น่ะ พร้อมยาวอีกเนาะ
ยาว
เออจ้ะ
อาจจะว่าแผ่นเดียวเลยคือจบเลยเนาะ
จักเม็ดช่างสิบสองเมตรบ่ฮอดบ่สิบสองเมตร
สิบสอง
เออ เอ่อยิงบัดเดียวโลดเนาะ กำลังปลูกหัวสิไคเนาะ
เลย
อ่าโตพี่น้องเอ้ย
ปลูกให้ติดก่อนจึงย้ายให้ฮอบเรือนเป็นคุมไปเลย
อืมโอ้ อืมให้มันแพร่มันหยังออกก่อนเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่องบ่าวแสน อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เดินทางเข้ามาทางบ้านของ เอื้อยแต๋วเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในช่วง อ่าเวลา สิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นสีนิ่งๆพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่ายังบ่ทันได้สวยคักปานใดบ่พี่น้องเอ้ยอากาศก็เริ่มร้อนเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบางหนึ่งนี่ก็อากาศหนาวเย็น อากาศตอนนี้ก็ถือว่าร้อน เข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพบๆกันมื้อนี้ก็ ขึ้นมาทางบ้านของทางเอื้อยแต๋วเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ได้มา อ่าหลายมื้อพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตมาเยี่ยมมายามทางเอื้อยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็ถือว่า อ่า ถือว่าทางช่างเพิ่นมา เฮ็ดแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังขึ้นหลังคุมหลังคาอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เห็นสังกะสุมกะสีมาแล้วเนาะคือสิมุงมื้อนี้แหละพี่น้อง เออพู้นน่ะกำลังกะเกียมพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นกำลัง ปลูก หัวสิงไคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าว้าพู้นน่ะ โอ้เป็น เงาเป็นเงาอยู่เนาะ <laughs> สบายดีเด้อเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดย <laughs> โอ้ยเนาะกำลังปลูกหัวสิงไคเนาะ
เลย
อ่าโตพี่น้องเอ้ย
ปลูกให้ติดก่อนจึงย้ายให้ฮอบเรือน
อืมโอ้แบบว่าเราเอาเอาขยายเอ้ยปลูกให้มันเป็นหัวเป็นหยังมาก่อนเนาะ
แม่นให้ติดก่อน
อ่าให้มันติดให้มัน
คันเราย้ายแล้วก็ย้ายเป็นคุมไปเลย
อืมให้มันแพร่มันหยังออกก่อนเนาะ
แม่น
อ่าแล้วเราก็จั่งย้าย ย้ายฮอบเรือนเลยบัดนี้เนาะอ่าตอนนี้ก็ยังเครื่องปลูกเต็มหมดแหละพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ สถานที่แคบแน่
<laughs> โอ้ยเนาะอ่าสถานที่อะบ่แม่นดอกบ่แม่นแคบดอกอันนี้น่ะเครื่องปลูกหลายโพด <laughs> เครื่องปลูกหลายมันก็เลยคือแคบ <laughs> โอ้ขนาดอยู่เจนอันนี้ก็ยังเต็มอยู่เนาะ
เลย
เออ
ปลูกไปเจาะน้ำใหม่ๆ
อ๋อนี่เห็นบ่
อืม
จนปงมาได้เด้นี่เนาะเด็ดไปกินได้บ่นี่แหละอืมตำบักหุ่งคักได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ผักแต่หญ้าเต็มอยู่โอ้มันกุ้งมันแก้วเพิ่นเนาะ
เต็มเลย
โอ้ยอ่าบัดเพิ่นขึ้นมานี่ก็มืดตึ๊ดตือเลยเนาะค่อยยองไปได้แถวนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ผักกาดบ่เอามาบ่งออกเนาะ
แม่น
เอาบ่งจากนี่บ่เอ้ย
เลย
อืมบ่ได้มาหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็ขึ้นมาเยี่ยมมายามทางเอื้อยเพิ่นคือเก่าเนาะ
เลย
มื้อนี้ทางช่างเพิ่น
สีมามู
มามุงหลังคาบ่เอ้ย
เลย
เออเพิ่นสิมามุงหลังคาได้พี่น้องเอ้ยเนาะสังกะสีมาเรียบร้อยแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
เลยมาแล้ว
แม่นบ่นี่น่ะ
แม่น
บ่บักยาวเนาะอ่าท่อของน้ำมันน้ำก็เอาลงเรียบร้อยนี่เด้อเว้ย
เลย
เออกว้างกว่าเก่าแล้วบัดนี้ที่เฮาเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าแต่ก่อนน่ะมีท่อมีหยังมาวางอยู่นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาลงแต่มื้อใดเอ่ย
ได้มือแล้ว
ฮะหลายมื้อแล้วแม่นบ่เออไผเอาลงอันนี้น่ะ
เออ ทางทีมงาน
เอาลงเองเลยบ่
ทางทีมงาน
ให้ทีมงานเพิ่นเอาลงบ่
เออ
เออถือว่าใช้เวลาหลายเติบเลยเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
<laughs> อืมใช้เวลาหลายเติบอยู่เด้อเพื่อสิเออหัวสิไคเอามาแต่ไสอันนี้เอ้ยบ่ได้ตัดรากบ่หรือว่าเราปลูกไว้ซี้ได้บ่
เบิ่งเงาก่อน ได้เลย
บ่ได้ตัดเนาะ
เออ
เออเอ๊ะอย่าว่าอย่าว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะม่วนอันผักบัวเนาะ <laughs> เอาบ่ผักบัวเราตัดรากมันแตกออกมาใหม่เออปลูกไว้พี่น้องเอ้ยเนาะขายอยู่บ่เคยเคยเอาไปขายอยู่บ่เอ้ยเคยได้ขายอยู่บ่อันนี้อยู่บ้านนี่เขาเราไปขายเราไปขายอยู่ไสนี่
เลย ขายได้อยู่ยามงานดอง
อืมเขาเจ้าเอาไปใส่ใส่ต้มใส่หยังเนาะ
แม่น
อื
บุญบุญเดือนสาม
ม โดยโดยไผมาหาเมื่อวานนี่
แม่แม่น้อยวะ
แม่น้อยบ่
เลย
อ๋อแม่น้อยเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาเมื่อวานนี้เนาะ
อืม
เออ
เพิ่นมาแต่วันที่หนึ่ง
อืมเพิ่นมาเยี่ยมบ้านนี้เนาะ
อืม
เออๆโอ้อั่นสังกะสีนี่สีหยังก่อนี่
สีตับหมูบ่
สีตาหมูเด้อนี่เนาะบ่แม่นสีแดงเด้เนาะ
สีสีมังคุดบ่
สีมังคุดอืมเออๆงามเด้อพี่น้องเอ้ยสีงามส่ำนั้นเนาะตอนนี้ทางช่างเพิ่นกำลังอั่นสิเอาขึ้นพี่น้องเอ้ยโอ้ยาวส่ำเนาะเอ้ย
แม่
<laughs> ยาวครึ่งเนือกอยู่พี่น้องเอ้ย
เอา
เออ ยาวคักอีหลี เต็มบ่ได้ ยังอีกจักคุ้มนี่เอื้อย
สี่
อ๋อนี่บ่
ห้า
ห้าห้า
ไปหาคุ้ม
อืมได้หาคุ้มผู้ใดผู้ ขยขยายออกพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วมันติดแล้วก็บัดนี้เราก็ยังจั่งย้ายสิบ่ มันมันเป็นเหง้าแล้วเราจั่งย้ายออกบ่
แม่นเอาขุดเอาทั้งที่ดินเลย
อืม อืมให้เพิ่นติดก่อนเนาะ
โดย
อืมๆ ขยายออกอีกพี่น้องเอ้ยเนาะบัดเพิ่นขึ้นมานี่ก็ว่าเป็นปุ่มเป็น อ่าแหย่ขึ้นมาเลยเด้นี่เนาะ
โดย
<laughs> เออ นี่ก็กำลังสิขุดบ่เอื้อย กำลังสิขุดรั้วบ่นี่เพิ่นดึงเชือกไว้ได้นี่
ยังอยู่
เออ
ขุดแต่ทางหน้า
ขุดแต่ทางหน้าบ่
โดย
เออ อันทางนี้น่ะ อ่าแบบแบบใดนี่เราสิได้ใช้
ใส่ตะนาง
ใช้ตะนางบ่แต่ว่าลักรั้วนี่
แม่น ทางเฮา
ทางเอื้อยแม่นบ่
แม่นแล้วก็ขุดนำกันสนำคน
อ๋อ อ๋อคนนำกันกับสาวลำพลเพราะว่าลักรั้วนี่ทางทางเอื้อยเนาะ
โดย
อืมเอ้าเหยียบหัวจังไคเพิ่นแล้วบัดนี้ <laughs> อือฮึ เออ แปลว่าทางทางลักรั้วเป็นของทางทางทางเอื้อยแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแล้วก็เวลาขุดก็ขุดนำกันเนาะประมาณจักหลักนี่เอื้อย หลายหลักเติบบ่
ทั้งหมดสิบ สิบหกบ่
สิบหกหลักบ่มีแล้วแม่นบ่หลัก หลักที่ว่าเราเอามาตอนนั้นแม่นบ่
แม่น
เออ
ก็พอดีหอบเลย
ดีฮอบเลย
โดย
เออพอดีฮอบเลยเนาะทางหน้าก็พอแม่นบ่
โดย
เออ ทางนี้แม่นบ่ได้ก่อพี่น้องเนาะทางนี้มีแต่ดึงตะนางไปเลยเนาะ โอ้ทางช่างเพิ่นกำลัง อ่ายกยอขึ้นพี่น้องเอ้ย เออถือว่า พอดีงามเนาะเป็นของทางเอื้อยเพิ่นก็ สิบสองคูณคูณหกนี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เพิ่นสาวน้ำฝนก็ก่อแล้วบัดนี้เนาะ เออแต่ว่าช่างเพิ่นยังบ่ทันได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เออช่างช่างไดนี่เฮ็ดนี่เอื้อยเรือนของสาวน้ำฝนนี่
อยู่ทางซีโน่บ่
ช่างรถบ่ แม่นบ่ช่างที่ว่าเพิ่นมาขึ้นหลังคานี่บ่
ทางหัว แม่น
อ๋อ โดยโดยทางช่างรถพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาก่อเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอาจจะยังบ่ทันได้มาเพราะว่าเห็นทางผู้ใหญ่เพิ่นมาทางสบุญเพิ่นอาจจะพาผู้ใหญ่เพิ่นไปหั้นทางไปทางนั้นทางนี้ก่อนเนาะ อืมเพิ่นบ่ได้โอ้ <laughs> ดินมันม่วมดีเนาะ ปลูกหยังก็งามไวเลยพี่น้องเอ้ย ครบเบิดแล้วบ่นี่เอ้ยผักนี่
ยังอยู่
ยังยังหยังแหน่ยังผักหยังแหน่นี่
ผัก ผักอีตู
ผักนางตู้บัดนี้นะ
ยังตูยังทันมี
ผักนางตู้บ่ทันมี <laughs> แต่ว่าผักบัวผักหอมผักกาดนี่เนาะ
เลย
มีครบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบักพริกก็มีแล้ว อืม โอ้ฝุ่นมันก็ฝุ่นธรรมชาติปุ๋ยธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้แม่นว่า อ่าเคมงเคมีหยังใดเนาะเคมีธรรมชาติโลดนั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ อ่าแล้วบัดนี้เนาะ ปลูกเต็มเบิดเลย อันนั้นคือมันแก้วอันนั้นเนาะ
เลย
อืม อ๋อมาต่ออีกพี่น้องเอ้ย ผักอันนั้นผักผักชีอยู่นี่เนาะ
แม่น
ผักชีกับ
แล้วก็กกมะขิดขึ้นน้ำลัง
<laughs> ส่วนรวมเนาะ เออ <laughs> รวมเลยอะอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อืม โอเคเรียบร้อยเนาะบัดนี้
แหละ
เออโอ้ สร้างมันกำลังดึงขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยยาวอีหลีเนาะคึกเลือกอยู่ เออพี่น้องเอ้ย คือจั่งว่าไฟช็อตบ่เอ่ยไฟช็อตอยู่ไสอะน่ะ
ชุดอยู่เสาไฟฟ้า
เอ่อ มันเป็นหยังก่อนน่ะสายมันขาดบ่
มันสดอยู่เทิง
ลากตัวนี้บ่อันตัวที่ว่าต่อมาจากเรือนเอื้อยบ่
แม่น
อ๋อ
แม่นเจ้ากับครัว
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กำลัง ยกขึ้นเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย ได้บาดนี้เราสิเอาขึ้นได้ได้บาดนี้
จักเด้อบัดนี้เนาะ
อ๋อเป็นสี สีอยากอันนี้เลยเนาะ แบบสีแบบเรือนคือเรือนน้อยแม่นบ่ว่าซะดี
แม่นเนาะสบายดีเด้อทางบ่แสนเนาะ
โดย สบายดีโดยโดย
คือเฮือนลุงน้อยล่ะบ่แสน
อ๋อแต่ว่านี่หน้ากว้างเนาะ
เพราะว่าเพราะว่า
บ่แม่นหน้าเมตรพุ่นเด้นี่
อันสิบสอง
เอ่อหน้าเมตรเด้นี่น่ะ
แม่นๆ
อ๋อ
ผิดพลาดทางเทคนิคตัวหนึ่งเนาะคือทางก่อสร้างเพิ่นเคลียร์กันบ่ลงตัว
อืม
<laughs> เข้าใจคนละแบบว่าซั่น <laughs>
อ่า เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นฮอดแล้วเอาเอาข้ามไปบ่ได้บัดนี้
หมายความว่าให้เล่าอะไรมาให้คอยหลายๆก่อนนะนักก่อนตรงนั้น
อ๋อนักนักขอนเบิ่งนี้ อ๋อ
บ่มีฮอดมือจะไปฉันเอาแต่ดึง
<laughs>
อ่าเอาพี่น้องเอ้ยผู้ทำเฮ็ดเตียซอยระวังเรืออยู่อยู่ลุ่มน่ะเนาะ
อ๋อมันยาวอีเนาะ
ยาวพี่น้อง
เออจ้ะ
อาจจะว่าแผ่นเดียวน่ะคือจบเลยเนาะ
จักเม็ดช่างสิบสองเมตรบ่ฮอดบ่สิบสองเมตร เออ เอ่อยิงบาดเดียวโลดเนาะ
เอาแก้แล้วก็ไล่ไป มัดได้หมดแค่ เอามาแทนได้มาซอยหมอนี่ได้เอาขึ้นได้
โอ้โห
ไม่คักนะบ่แน่นอนคันไม่กินงาบมันบ่ลุก ไม่ลุกว่ำเลย
มันหนักทางนี้เนาะ <laughs> อยากรุดบ่ <laughs> อ๋อโหแต่ก็สีมามันก็จวดรถพี่น้องเนาะขึ้นมุงเลยมื้อนี้ เออโห กำลังกำลังเนาะ ได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ อ่า
โดยมัดมันก็ตำก็ใช้มันหิวกันเทิง
อ่าเอา กำลังหาวิธีพี่น้องเนาะกำลังหาวิธีเอาขึ้นเนาะ
สบายดีเด้อทางบ่าวแสนบ้านเฮา
สบายดีทางมาบุญเผยเนาะ
สบายดีกัน
ถือว่ามาลุยต่อนำกันอีกพี่น้องเนาะ
ลุยต่ออีกเทื่อ
เรียบร้อยแล้วบ่ข้าวน้ำจำปาเจ้าบาทนี่
เรียบร้อยแล้ว
เออ เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
เป็นมาเข้ามานอนบ้านแล้วบ่บัดนี้
มานอนแล้ว
เออแต่ว่า ไป สู่ต่ออีกเนาะลุยต่ออีกพี่น้องเอ้ยถือว่าบ่ได้ไปก็ตั้งแต่เริ่มลำนาเนาะ
แต่เริ่มลำนา
เออ
แต่ลงมันพุ่นแหละไปปลูกมันเลย จากเจ้า
ถือว่าห่างหายไปหลนพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยว่า
ยังไงแต่ว่าทีมงานเพิ่นก็ยังบ่ได้ปะบ่ได้
โอ้ยเนาะ
คิดฮอดคิดถึง
มีแต่ว่าพร้อมเพรียงมื้อใดแล้วก็มันลุยนำกันต่อเนาะพร้อมมื้อใดก็มันไปนำกันต่อคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ อิงตามทางผู้ทางเจ้าเองเนาะเจ้าสะดวกมื้อใดก็เป็น อ่าก็ถือว่าไปได้ตลอดพี่น้องเอ้ยลุยได้ตลอดเนาะ
พี่น้องเนาะคนผู้เดียวเนาะ
จักสิแลทางใดแน่เนาะนั่นนี่แน่เนาะ
ทั้งนี้ก็ ก็ว่าว่าที่ ห่างหายไปเลยกับบ่แล้วพี่น้องเนาะในใจเฮายังคิดฮอดคิดถึงอยู่มาทางนี้อยู่แต่ว่า
มาอยู่แต่ว่าเฮาก็เวียกเวียกเคลียร์เวียกเพื่อนนำซานแล้วก็จังมาลุยใหม่เนาะ
เคลียร์ ใหม่เนาะ
โดยโดยเป็นจังได๋ก็ยังปกติคือเก่าบ่ช่องเจ้าน่ะ
ปกติคือเก่ายังเหมือนเดิมอยู่พี่น้อง
คือเก่าเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งบ่าวเพิ่นเด้อเนาะ
โด ยโดยโดยฝากเขา โดยพี่น้องเอ้ย
สู้กับน้ำบ่อแสนเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ยัง อ่าขอบคุณขอบใจกับทีมงานอยู่เนาะ
โดย
ลืมพี่น้องทั้งบ่อแสนเนาะ
เอากันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
มือแรกเด้อพี่น้อง
อ่ามื้อแรกเลยมื้อนี้เนาะแต่ว่ามื้อลุยงานมื้อแรกพี่น้องเอ้ย
ก็มาหา
ทาง
สาว
พามาหาทางสาวแตวเนาะ
เพิ่นเด้อพี่น้อง
เอ่อยังบ่ทันเคยมาได้เนาะ
ยังเด้อ
ครั้งแรกเลย
มือมือตะบิดได้
เออทำอีกเลย
ก็เห็นหลายๆช่องเพิ่นเอาลงอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
เออเฮาก็เฮาถึงเฮาบ่ได้มาเฮาก็ติดตามเบิ่งอยู่เนาะ
เบิ่งอยู่พี่น้อง
โดย
ดีใจคือว่ามื้อนี้ มื้อแรกเลยมื้อนี้
โดยโดยหายสัตว์ไปแล้วเนาะเอาจังไดก็สู้ๆเด้อว่าบุญเผยเด้อเนาะ
เด้อ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มานำกันคือเก่ามื้อนี้เนาะ พา อ่าเพื่อนพี่น้องมาพากันมาเยี่ยมยามทางเอื้อยแต๋วเพิ่นมื้อนี้เนาะ อ่ากำลังกำลังพี่น้องเอ้ย อ่ากำลังสิมุงหลังคา คือว่ามา ครบหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เฮ็ดยากอยู่
ยากพอสมควรติ
สังกะสีเพิ่นนี่น่ากว้างเนาะบางร้านก็บ่กว้างเด้ มันซาวมันบ่นี่ เออมันก็บ่หลายแผ่นเนาะ มันก็ บ่มันมันมันเป็นบางบางบางโฮงโฮงโฮงที่เขาเจ้าเหยียบอะนะ บางอันก็ไล่แต่แปดแปดสิบปลายนึง เอ่ออันนี้มันมันหนากว้างอยู่นี่ มันก็บ่หลายแผ่นหนากว้าง อ่า
จักว่าจักแผ่นสุดแต่นับเนื้อ
แปด
แปดแผ่นเพิ่นเอาขึ้นหนึ่งเดือนเจ็ด
โอ้มันหนากว้างเด้ หนากว้างมันก็เลยอ่า พี่น้องเอ้ยนี่ สังกะสีเนาะ
ยาวกว่าเพื่อนบ่ ยาวกว่า
ยากกว่าเพื่อนสังกะสียากกว่าเพื่อนบ่ แม่นบ่ แม่นบ่เว้ย
ยาวกว่าเพื่อนบ่
<laughs> เอ้าเพิ่นจดไว้ได้ซะ
โอ้โห สิพอดีอยู่
เพิ่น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 ยังบ่ทันได้เริ่มไปทางนั้นเนาะ ต้องต้องซัดต้องซัดขึ้นไปทางนั้นอีก เออเรียกว่าเตียงมาเลย
หัวหน้าเพิ่นมา
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้กำลังขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเนาะ ยังเฉยเอ้ยเฮ็ดหยังอีกนี่ไม่ทืบนั่นอีกบ่นี่น่ะ
เลย
เออตัว เออ
เอาเพิ่น
ฮะ
ของเราทงใส่
เอา เออเอาไว้เอาไว้ตำเอาไว้ตำขี้ดินอีกเนาะ
เลย ยิ้มเป็นก่อน
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
บ่อันนี้ข่อยแนวไม้ไก่ข่อยคิดว่าแนวเสียมขุดขุดดินนะเอ้ย
เออมันสิไปขุดได้ไดน่ะบ่ใช่ดิ
บ่ข่อยแนวไม้ไก่ได้บ่เสีย
เอ อ เออ
เออนี่น่ะ เออ
คักอยู่
แน่นตึงเนาะ
ตามไปซี่บ่
แตกจากวะอะไรกะก้อนหินกะ <laughs> เออ
ครับห้องน้ำห้องน้ำนี่ทางไหนเอ้ยนี่
แตกอยู่เนาะ เออ
อยู่เฮือนเนาะ
แล้วตำดินมันได้นี่นะ
น้องตำดิน
เออ
แต่ได้เป็นผู้ประดิษฐ์
แตกได้พุ่น
เนาะ เพื่อเพิ่นประดิษฐ์เองบ่
เออเราต้องใช้ได้เลย
ต้องใช้ว่าตัวนี้
ต้องใช้บ่ได้
บ่แม่นบ่ไล่พาลุยเนาะ
เออโอ้อ่า
ถือไว้เด้อว่าซะดี
เนาะ
เพิ่นเอาดินเนี่ยข้าวเจ้าต้องไว้นี่ได้อบัดหากเจ้าเอาใหญ่กว่านี้ของเจ้าน่ะพุ่นเอาซ้ำทางซีนะพุ่น
ตัวนั้นมีอยู่
บ่
เออ เออทางของทางเอื้อยเพิ่นก็แต่ก่อนก็ใช้แต่นี้แหละเนาะนี่มันแน่นไปเลยบัดนี้นะ
แล้ว
<laughs> เลย
อันนี้ของเพิ่น
ของของเอื้อหลังนี้
อืม อ่ะพี่น้องเนาะทางพอดีว่าทาง อ่าบ่เตียงเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่สำนั้นก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่แสนก็สิได้อันขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าซื้อนมขนมมาต้อนทางเอื้อยแต๋วเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าอยู่ในรถเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเนาะขากลับสิเอา ให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพอดีว่าทางบ่เตียงเพิ่น มาอ่าอัปเดตเบิ่งสังกะสีเนาะเพราะว่าเพิ่นสั่งสังกะสีโรซิ่งมาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ามาฮอดปึ๊บทางช่างมันก็มัน ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ เอามีแต่ตามเบิ่งตามชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ลำลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่เนาะ สำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ